ในส่วนของข้อมูลนะคะของตัว ซี บี ซี Report นะคะก็จะประกอบไปด้วย สาม table นะคะ table แรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ overview ของการ allocation ของ income tax แล้วก็ business activity นะคะของแต่ละประเทศหรือเขตเศรษฐกิจนะคะส่วน table ที่สองเนี่ยก็จะเป็น list ของตัว constituent entity นะคะของ เอ็ม เอ็น อี Group นะคะที่อยู่ในแต่ละประเทศหรือว่าเขตเศรษฐกิจนะคะมาเขียนเอ่ออธิบายถึงตัวฟังก์ชันงานหน้าที่งานหลักนะคะส่วน table สุดท้ายอะค่ะก็จะเป็นอื่นๆนะคะก็เพื่อจะเป็นการอธิบายนะคะเอ่อที่มาที่ไปของตัวข้อมูลใน table ที่หนึ่งกับที่สองนะคะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะระหว่างปีต่อปีปีที่เขายื่นเข้ามานะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพื่ออธิบายเพิ่มเติมให้กับสรรพากรแต่ละประเทศได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมก่อนนะคะซึ่งหลักการการที่จะมากรอกข้อมูลในส่วนนี้นะคะทาง โอ อี ซี ดี ก็ได้ให้ guideline ไว้นะคะว่าให้ผู้เสียภาษียึดสองหลักนะคะอันแรกก็คือใช้หลักทางการบัญชีก่อนนะคะก็คือว่าไม่ว่าทางการบัญชีเนี่ยมีนโยบายทางบัญชีอย่างไรนะคะให้ยึดหลักทางบัญชีเป็นเป็นหลักนะคะแล้วถ้าเกิดว่าในหัวข้อไหนเนี่ยที่ทาง โอ อี ซี ดี เนี่ยได้เขียนเพิ่มเติมมาใน guideline เนี่ยค่อยยึดตาม โอ อี ซี ดี นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยากให้ผู้เสียภาษีนะคะรวมถึงทั้ง เอ็ม เอ็น อี Group เนี่ยยึดตามหลักทางบัญชีนะคะหลักที่สองที่ต้องใช้นะคะก็คือหลัก consistency นะคะก็คือความสม่ำเสมอ การนำข้อมูลที่เอามากรอกอยู่ใน ซี บี ซี Report นะคะแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในแต่ละปีหรือว่าในระหว่างปีนะคะในของแต่ละบริษัทเนี่ยอยากจะให้ทางตัวผู้ประกอบการนะคะยึดหลักใดหลักหนึ่งขึ้นมานะคะอย่างเช่นการรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยอาจจะใช้เป็นข้อมูลของงบการเงินของแต่ละรายบริษัทกรุ๊ปออกมาเป็นตัวงบการเงินรวมหรือว่าดูจากงบการเงินรวมนะคะลงมาเป็นรายย่อยบริษัทเนี่ยก็ขอให้ใช้วิธีใดวิธีหนึ่งนะคะในของแต่ละ ประเทศหรือในแต่ละบริษัทนะคะก็ขอให้ใช้เป็น approach เดียวกันนะคะอันที่สองก็คือว่าเอออย่างตัวเอออย่างข้อมูลบางอันเนี่ยบริษัทสามารถเลือกนะคะเลือกได้เองได้อย่างเช่นตัว number of employee ซึ่งจะพูดรายละเอียดต่อไปนะคะว่าจะยึดหลักใดนะคะก็ขอให้ใช้ยึดหลักใดหลักหนึ่งเท่านั้นนะคะซึ่งข้อมูลทาง ซี บี ซี เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลแบบกว้างนะคะเป็นภาพรวมนะคะเป็นรายประเทศนะคะก็เดี๋ยวจะขออธิบายผ่านตัวอย่างละกันนะคะซึ่งเดี๋ยวตัวอย่างวันนี้เนี่ยที่จะมาอธิบายก็คือจะเป็นตัวอย่างของการกรอก CbCR นะคะตัวอย่างนี้ค่ะบริษัทที่ทุกท่านเห็นนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของ เอ็ม เอ็น อี Group X นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนามสมมติทั้งหมดนะคะซึ่งตัว เอ็ม เอ็น อี Group X เนี่ยมีบริษัทนะคะที่เป็นเอ่อ ultimate parent entity อยู่ในประเทศไทยคือบริษัท ที หนึ่งนะคะแล้วก็มีการ operate นะคะในบริษัทเอ่อในต่างประเทศคือมี country A country B แล้วก็ country Y นะคะ ก็ก็อันนี้เป็นแผนภาพนะคะ โดยสมมุติว่าบริษัทเนี่ยที่เป็น ultimate parent entity ที หนึ่ง เนี่ยเอ่อ operate อย่างไรนะคะ ก็คือถ้าดูภาพรวมนะคะทุกท่านก็จะเห็นได้ว่าเอ่อบริษัทนี้มีการถือหุ้นกันไปกันมาเอ่อเยอะไปหมดรวมถึงมี permanent establishment นะคะ เป็นอยู่ที่บริษัทอยู่ใน country B ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไปดูตามงบการเงินแล้วนะคะ ตัว financial เอ่อ consolidated เนี่ยก็จะได้รวมข้อมูลของบริษัทนะคะของในประเทศไทยนะคะ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ที สี่ ที ห้า ที หก เนี่ยแล้วก็ country A คือ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ตัว country B ที่เป็น permanent establishment ของ ที สาม นะคะ รวมอยู่ใน consolidated financial statement นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไอ้ตรงสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ทุกท่านจะต้องนำข้อมูลนะคะของตัวบริษัทเอ่อย่อยบริษัทลูกของทุกท่านเนี่ยมากรอกอยู่ในตัว ซี บี ซี report นะคะ ส่วนตัวใน layer ที่เป็นสีเขียวนะคะใน country Y คือบริษัท Y เนี่ย เป็นบริษัทที่เอ่อไม่ได้อยู่ใน consolidated financial statement นะคะ เพราะว่าอาจจะมีเอ่อไซส์ที่แบบเล็กมากๆ หรือว่าอาจจะไม่มี material นะคะ แต่ว่าก็ยังถูกควบคุมโดยบริษัท ที หนึ่ง อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวบริษัทเอ่อตัว Y ค่ะ ก็แม้ว่าจะไม่อยู่ใน consolidated financial statement เนี่ยก็อาจจะต้องมานำรวมนะคะอยู่ในตัว ซี บี ซี report เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะว่าทุกท่านเนี่ยนอกจากจะไปพิจารณาจากตัวงบการเงินรวมของท่านแล้วนะคะก็ต้องไปพิจารณาดูรายละเอียดอีกนะคะว่าท่านเนี่ยมีบริษัทเอ่อตัวเล็กๆที่อยู่ใน control ของท่านอยู่หรือเปล่านะคะที่จะต้องเอามารวมเอ่อมา declare ในตัว ซี บี ซี report นะคะ ส่วนตัวที่เป็นคำถามค่อนข้างเยอะนะคะส่วนพวก joint venture หรือตัว investment fund นะคะที่เป็นกิจการร่วมค้าที่ทางบริษัทเนี่ยอาจจะมีการทำ joint venture กับบริษัทอื่นที่อยู่ในกับ เอ็ม เอ็น อี อีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะว่าจะต้องมาทำการ report อยู่ใน CbCR ของตัวบริษัท เอ็ม เอ็น อี Group ท่านหรือไม่นะคะ ก็ทาง โอ อี ซี ดี ก็ได้ให้guideline นะคะว่าถ้ายึดตามหลักการทางบัญชีค่ะ ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าบริษัทตัว เจ วี นั้นนะคะ ถูกนำมารวมอยู่ในกลุ่มของท่านในการ declare ตัว consolidated financial statement นะคะ ก็ขอให้นำตัวสัดส่วนนะคะ ตัว revenue ตัวข้อมูลทางการเงินนั้นเนี่ยมาโชว์อยู่ใน ซี บี ซี report นะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นทั้ง entity หรือว่าอาจจะเป็นแบบ pro rata basis ก็เป็นไปได้นะคะ ก็คือให้ยึดตามหลักการทางบัญชีนะคะ ถ้าเกิดว่าตัว เจ วี นั้นนะคะไม่ได้ถูกเอ่อเอ่อ declare อยู่ในตัว consolidated นะคะ financial statement เนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาใส่ใน ซี บี ซี report ค่ะ นี่ก็จะเป็นหลักการนะคะที่ให้ทางผู้ประกอบการยึดหลักไป ซึ่งอันนี้นะคะก็จะ comply ไปเดียวกับตัวพวก investment fund นะคะ แม้ว่า investment fund เนี่ยตัวบริษัททีหนึ่งอาจจะ control หรือไม่ได้ control นะคะ แล้วก็จะ จุดหลักที่เขาจะให้มาใส่นะคะ ก็คือดูกันว่าถูก declare อยู่ใน consolidated financial statement ของตัว entity เอ่อ group X หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่า investment fund เนี่ยถูกรวมแสดงข้อมูลอยู่ในตัว consolidated financial statement เนี่ย ก็จะขอให้นำมาใส่อยู่ในตัว ซี บี ซี report เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการนำกฎหมายที่ทำที่คุณอินทัศน์เล่าไปเมื่อตอนเช้านะคะ แล้วก็มามาใส่ไว้ในตัวเป็นตัวอย่างนี้นะคะ ว่าเราจะนำทฤษฎีนั้นเนี่ยมามา implement อย่างไรนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูรายละเอียดก่อนนะคะ ตัว table แรกนะคะ table แรกเนี่ยก็หัวข้างบนเลยนะคะ ก็จะเป็น name ของ เอ็ม แอนด์ เอ Group นะคะ ก็กรอก name ไปนะคะ ส่วน fiscal year concern ก็คือเป็นตัวรอบระยะเวลาบัญชีที่ทางบริษัทจะ declare นะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเป็นตัว currency use นะคะ ซึ่ง currency use เนี่ยก็จะมีแค่ตัวสกุลเงินเดียวเท่านั้นนะคะ แม้ว่าบริษัทเนี่ยจะ operate อยู่ในหลายประเทศนะคะ ใช้ในหลายสกุลเงินนะคะ ก็ขอให้ใช้ functional currency นะคะ เป็นสกุลเงินเดียวนะคะ ยึดสกุลเงินหลักนะคะ มาใส่ในตรงนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ใน table ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นข้อมูลแบบกว้างนะคะ ซึ่งตัว tax jurisdiction เนี่ยก็คือเป็น case study หรือว่าเป็นประเทศที่บริษัทนั้นไปลงทุนนะคะ จะเป็นรายประเทศนะคะ ขอเน้นว่าเป็นรายประเทศนะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าข้อมูลในหนึ่งบรรทัดนะคะเอ่อทุกท่านจะต้องรวมข้อมูลของทาง entity ในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยรวมเข้ามาอยู่ในบรรทัดเดียวนะคะ อย่างเช่นนะคะเอ่อไทยแลนด์นะคะ มี หก บริษัทใช่ไหมคะ มี ที หนึ่ง ที สอง T ที สาม ที สี่ ที ห้า ที หก เนี่ยค่ะ ก็คือข้อมูลในบรรทัดแรกที่ทุกท่านเห็นนะคะ เป็นข้อมูลของรายได้นะคะแล้ว financial statement เอ่อข้อมูลทางการเงินทั้งหมดของตัวบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ รวมกลุ่มออกมาอยู่ในหนึ่งบรรทัดนั่นเองนะคะ อย่างเช่น country A อะค่ะ ก็เอา เอ หนึ่ง กับ เอ สอง รวมนะคะเอ่อตัว country B ก็เป็นตัว พี อี นะคะ แล้วก็ country Y นะคะ ที่ถูกรวมเข้ามาก็ก็ใส่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านพึงยึดไว้นะคะ ว่ามันเป็นรายประเทศนะคะ ไม่ใช่ราย entity ในสำหรับ table หนึ่งนะคะ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดในแต่ละช่องกันนะคะ ในคอลัมน์ถัดมานะคะ ก็คือเป็นคอลัมน์ที่เรียกว่า revenue นะคะ revenue เนี่ยจะถูกแบ่งซอยออกเป็น สาม ช่องย่อยนะคะ ก็จะมี unrelated party นะคะ related party แล้วก็ total นะคะ ตัว unrelated party ค่ะ ก็คือเป็นรายได้กับ entity ที่ท่านเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะคะ ซึ่งการพิจารณาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะเน้นย้ำนะคะ ว่าอย่าเอาไปรวมกับตัว เจ็ดสิบเอ็ด ทวีวรรคสองนะคะ ตามกฎหมายของตัว Transfer Pricing เอ่อ law ของประเทศไทยนะคะ อันนี้ ซี บี ซี Report เนี่ยใช้ยึดหลักว่าการควบคุมนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเอ่อใช้หลัก เจ็ดสิบเอ็ด ทวีวรรคสอง วงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง ตอนนี้ที่เรายังไม่ได้ implement วงเล็บสามนะคะ เรายังไม่ได้รวมการควบคุมเข้ามาในการกรอก disclosure form งั้นอย่าเอามาโยงกันนะคะ ตัดขาดออกจากกันแล้วมาลองคิดใหม่ว่า ถ้าเกิดว่าบริษัทของท่านนะคะ มีควบคุมบริษัทไหนบ้างนะคะ ก็ขอให้ยึดว่าอันนั้นนะคะ เป็น related entity ที่จะต้อง declare ในตัว ซี บี ซี report นั่นเองนะคะอ่า related entity เอ่อก็คือเป็นบริษัทที่ไม่สัมพันธ์กันนะคะ ท่านก็ไปดูว่ารายได้ทั้งหมดในในตัว งบของท่านเนี่ยมีสัดส่วนเอ่อ amount เท่าไหร่นะที่มาจากบริษัทที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน อันนี้ก็กรอกรวมไว้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วน related party ค่ะก็คือบริษัทที่มีความสัมพันธ์กันนะคะก็คือบริษัทที่อยู่ในการควบคุมนะคะ ก็ให้มาใส่ในช่องถัดไปนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะไม่รวมถึงตัว dividend นะคะที่ได้จากบริษัทที่มีความสัมพันธ์กัน อันนี้ก็ไม่ต้องมากรอกนะคะ ส่วน total ก็คือเอาสองคอลัมน์แรกมารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น total revenue ของตัวกลุ่มบริษัทในแต่ละประเทศนะคะ อันถัดมานะคะเป็นเรื่อง profit loss before income tax นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวผลกำไรนะคะก่อนที่ income tax นะคะการก่อนการจ่ายภาษีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะรวมพวก extraordinary item ต่างๆ นานา ดอกเบี้ยจ่ายอะไรก็รวมมาหมดนะคะก็จะอยู่ในช่องถัดมาค่ะ ต่อไปนะคะ income tax paid on cash basis นะคะเอ่อ income tax paid on cash basis เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเอ่อภาษีที่จ่ายนะคะ on cash basis on cash basis นี่คือแปลว่าอะไรคะแปลว่ารวมถึงตัว withholding tax ด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างนะคะว่าบริษัทเอ่อ เอ หนึ่ง นะคะได้รับตัวเอ่อเงินปันผลรับจากบริษัท ที หนึ่ง นะคะที่อยู่ในประเทศไทยอยู่คนละเอ่อ country กันนะคะ แล้วบริษัท ที หนึ่ง เนี่ยได้ withhold ไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไอตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะก็ต้องนำมาถูก declare ใน country A ด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าไปดูว่าเออมี withholding tax อะไรยังไงเท่าไหร่นะคะก็มารวมในช่องนี้ค่ะ ส่วน income tax accrue นะคะก็คือเออเป็นเป็นภาษีที่จะต้องชำระนะคะ แต่ว่ายังไม่รวมถึง defer tax หรือว่าเอ่อภาษีที่อาจจะมีแนวโน้มต้องเสียในอนาคตที่ยังมีความไม่แน่นอนนี่ก็ยังไม่รู้นะคะ ส่วนตัว stated capital เนี่ยก็คือเป็นทั้งชำระแล้วและยังไม่ชำระนะคะ ก็คือรวมหมดเลยของในประเทศไทยค่ะ accumulated earning เนี่ยก็คือเป็นเอ่อตัวกำไรสะสมนะคะรวมนะคะรวมมาของทั้งประเทศนะคะ ต่อไปคือเอ่อตัว number of employee นะคะ number of employee นี่มีคำถามค่อนข้างเยอะนะคะว่าจะกรอกอย่างไรนะคะ number of employee เนี่ยจริงๆมีความ flexible ค่อนข้างสูงนะคะ ตัว โอ อี ซี ดี guideline ก็บอกว่าให้เอาเป็น full time equivalent basis นะคะ โดยที่บริษัทสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเอาเป็นค่าเฉลี่ยของพนักงานประจำนะคะในปีปีนั้น หรือว่าจะเอา end of the year นะคะว่ามีพนักงานเท่าไหร่นะคะ ก็ให้มากรอกรวมกันนะคะ อยู่ในช่องนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ขอให้เลือก approach ใด approach หนึ่งเท่านั้นนะคะ คือถ้าจะ average เนี่ยก็ average ทั้งหมด หรือว่าจะเอา end of year ก็เอา end of year นะคะ ในทุกบริษัทในทุกประเทศนะคะ ขอให้ใช้ approach เดียวกันนะคะ สุดท้ายเนี่ยตัวเป็น tangible assets สำหรับเอ่อ other than cash หรือ cash เอ่อ equivalent นะคะ ก็คือตัวสินทรัพย์ที่มีตัวตนนะคะ ที่ไม่ใช่เงินสดหรือเงินเทียบเท่าเงินสด แล้วก็ไม่รวมถึงสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะคะ อันนี้ก็คือให้ดึงมาจากได้จากงบการเงินของท่านเลยนะคะ แต่ว่ามีนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็คือขอกลับมาที่ revenue นิดนึงค่ะเออหลาย ๆ ท่านอาจจะมีคำถามนะคะ ว่าสรุปเนี่ย revenue สามารถดึงจาก consolidated financial statement ได้เลยไหมนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อทาง guideline ก็ได้เอ่อบอกว่าให้เอาเป็นเอ่อ Aggregate นะคะก็คือให้ดูแยกแยกไปนะคะอย่าดึงดึง consolidated ออกมา แปลว่าอะไรคะแปลว่า intercompany transaction นะคะจะจะไม่ได้ถูก omit ในตรงนี้นะคะ ก็ยังถูกต้อง declare อยู่นะคะถ้าเกิดว่าบริษัทนะคะสมมุตินะคะบริษัท ที หนึ่ง ขายสินค้าให้ ที สอง สิบ บาทนะคะ ที สอง ขายต่อให้ ที สี่ นะคะ อีก สามสิบ บาทนะคะแล้ว ที สี่ ไปขายให้เอ่อคนที่ไม่สัมพันธ์กัน ห้าสิบ บาทนะคะไอ้ตรงนี้ค่ะ related related party นะคะก็คือ สามสิบ หกสิบ นะคะใส่มาที่ สี่สิบ นะคะส่วน unrelated ก็คือ ห้าสิบ คือ ที สี่ ขายให้คนอื่นก็นำมากรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดู consolidated เนี่ยมันจะถูกตัด intercompany transaction นี้ออกไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดดูแยกแล้วจริงๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัว revenue เนี่ยอาจจะต้องมีสูงมากกว่าตัว consolidated นะคะที่ declare อยู่ใน consolidated financial statement อันนี้ก็จะเป็นข้อที่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะที่บริษัทจะต้องกลับไปดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมเพื่อมากรอกตัวข้อมูลของ revenue ค่ะ ค่ะส่วนอันนี้ก็จบไปใน table แรกนะคะที่เป็นรายประเทศนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการกรอกของในส่วนของตัว table ที่สองนะคะ table ที่สองเนี่ยก็จะเป็น list ของตัว constituent entity เอ็ม เอ็น อี group นะคะที่รวมอยู่นะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกแยกรายบริษัทนะคะแยกราย entity แล้วนะคะโดยคอลัมน์แรกเนี่ยค่ะยังคงเป็น tax jurisdiction หรือว่าเป็นตัว country หรือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจนะคะเอ่อตามจากเอ่อตัว table หนึ่งมาค่ะแต่ว่ามีการแตกแยกย่อยเพิ่มเติมนะคะส่วนในของตัว constituent entity ของ resident tax jurisdiction ว่าอย่างในประเทศไทยนะคะมีการประกอบอยู่ หก บริษัทนะคะท่านก็ไล่เรียงมาเลยค่ะว่า ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ที สี่ ที หก มีอะไรบ้างนะคะตัว country A นะคะก็มี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะคะแล้วก็ country B ก็จะมีตัว ที อี อยู่เป็น ที สาม นะคะส่วน country Y ค่ะก็มาใส่ค่ะให้ครบถ้วนนะคะตามที่กรอกไว้ตั้งแต่ table หนึ่งค่ะเป็นการเพิ่มรายละเอียดนะคะส่วนในช่องถัดมานะคะจะเป็นเรื่อง tax jurisdiction ของ organization หรือว่า incorporate different tax jurisdiction ใน of residence นะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวเอ่อบริษัทที่มีเป็น dual resident นะคะถ้าเกิดว่าบริษัทไหนเป็น dual resident เนี่ยก็จะต้องเข้าไปดูพวกเอ่อ Thai Tiger Rule นะคะของตัว tax history นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบริษัทประเทศนั้นเนี่ยไม่มี ดี ที เอ นะคะก็ให้ไปดูว่า place of เอ่อ management เป็นใครนะคะเป็นเอ่อประเทศไหนที่มีคนที่ make decision ได้นะคะก็ให้ยกอันนั้นนะคะเป็นบริษัทที่เป็น tax jurisdiction หลักนะคะ ต่อไปนะคะก็จะดูเรื่องของ main business activity นะคะ main business activity เนี่ยจริงๆเนี่ยทาง โอ อี ซี ดี ก็ไม่ได้ให้นิยามมานะคะว่าในแต่ละ main business activity เนี่ยมีนิยามว่าอย่างไรนะคะแล้วก็มีนัยสำคัญอย่างไรนะคะแต่ว่าให้ flexible กับทางผู้ประกอบการนะคะกลับเข้าไปดูค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจหลักของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็จะมีตั้งแต่ research and development นะคะการวิจัยพัฒนามี holding เอ่อ managing intellectual property นะคะ มี purchasing procurement มีการจัดซื้อนะคะ หรือว่าเป็น manufacturing production เป็นเอ่อฐานการผลิตนะคะ sales marketing distribution ก็คือเป็นการขายการทำการตลาดหรือการกระจายสินค้านะคะ administrative manager หรือ supportive service นะคะ ก็เป็นให้บริการเอ่อ support นะคะของในกลุ่ม หรือว่าเป็นเอ่อเอ่อ provision service to unrelated party ก็คือให้บริการกับคนที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะคะ เป็นเอ่อหรือเป็น internal group finance นะคะ พวก treasury นะคะ หรือว่าเอ่อ regulate financial service นะคะ หรือเป็นบริษัทที่เป็น insurance หรือว่าเป็น holding หรือว่าเป็นอื่นๆนะคะ อันนี้ก็ให้บริษัทเนี่ยไปทบทวนนะคะ ดูว่าท่านเนี่ยมี main business อะไรนะคะ ซึ่ง main business เนี้ยค่ะสามารถเป็นไปได้มากกว่าหนึ่งนะคะ คือ โอ อี ซี ดี โอ อี ซี ดี นะคะ ก็ allow ให้บริษัทเนี่ยสามารถติ๊กได้มากกว่าหนึ่งช่องนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่สามารถ define ตัวท่านได้นะคะ ก็ให้ติ๊กอื่นๆไปนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ที่ว่าบริษัทหนึ่งนะคะ บอกว่าทำทุกอย่างจะติ๊กทุกอย่างนะคะ เขาให้ใช้หลักนัยสำคัญนะคะ คือท่านต้องพิจารณาตัวท่านเองนะคะว่าเออท่านเนี่ยมีประกอบกิจการอะไรเป็นหลักนะคะ ขอให้เป็นหลักนะคะ ค่อยติ๊กอันนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆ ก็ค่อยติ๊กอื่นๆ แล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมต่อได้ใน table ถัดไปนะคะ table ที่สามนะคะ จะเป็น table สุดท้ายของตัว ซี บี ซี Report นะคะ table นี้เนี่ยก็จะเป็น table ที่จะให้อธิบายรายละเอียดของ Other ถ้าเกิดว่าท่านติ๊ก Other ใน table ที่สองนะคะ ว่ามี Constituent Entity มีหน้าที่งานอื่นๆ นอกจากที่ทาง โอ อี ซี ดี ได้กำหนดไว้นะคะ ก็ให้มาอธิบายในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็แหล่งที่มาของข้อมูลว่าท่านเนี่ยได้ดึงข้อมูลมาอย่างไรนะคะ จากแหล่งไหนบ้างนะคะ หรือในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะของข้อมูลจากปีก่อนหน้า หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของข้อมูล หรือการมีการ merger หรือ demerger อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเขียนอธิบายเพิ่มเติมได้ใน table ที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะคะของการกรอกข้อมูลตัว ซี บี ซี Report นะคะ